เป็นแมวเซาอ่ะ
เออแล้วพอแล้วพอเขาเจอกับพอตเตอร์ที่เป็นโจรสลัดแล้วเขาก็ต้องการ เช่าเรือเพื่อไป แล่นผ่าน เอ่อ สมุทรเล่มใหญ่ทั้งทั้งเจ็ดนะ
เออพี่ผมมีคำถามมันมี monster ประเภทไหนที่เสียงเป็นเสียงหายใจอะไรอย่างนั้นบ้าง
อะไรนะ monster
เสียงเป็นเอเลี่ยนมากเลยอะ
ม็อบอะเวลาเวลาม็อบมันส่งเสียงมันเหมือนเสียงหายใจ
ก็เหมือนบับเบิ้ลบีเลย
ต้องตกเป็นนัมเบอร์บี
ฮะ แต่ขนาดนั้นทีเดียว
ดูไปที่เซิร์ฟเวอร์วะ
เออเออเอสเนี่ย
เออผมก็ได้ยินเสียงคนแอบเหมือนกัน
ไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟเอสว่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วไปจ้า
เฮ้ยกูหนีสาวแล้วนะ
คนยิงเบ้า
แล้วเป็นไรเฮ้ยขยันยิงอย่างวะ
เป็นมือปืนไง
ถกกระจูใส่มัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรนะไม่เอาดิไม่เอาดิ
เดี๋ยวนะพี่ลืมพี่พี่ผวนไปแล้วอ่ะปกติต้องไม่ผวนดิครับ
อ๋อหนูก็จกใส่มันโอเค
ไว้ตก
นะถูกระจกใส่หน้า
กูก็จะใส่หน้า
โอเคแล้วผมโหดใส่หน้าเลย
ผมเป็นนักปักไฟ
ย้อนหลัง
ผมเป็น
นะปักไฟ
ผมเป็นนักปักธง ละ สตรีทุกนางต้องยอมสยบแทบเท้าผมกับผม
และแล้วและแล้วพอตเตอร์ก็ได้ให้เรือเช่ากับ พระถังนะ
มึงยังไม่จบกับ นิยายอันนี้อีกเหรอ
ถังนั้นได้เดินทางไปถึงอินเดียแล้วเขาพบว่าคัมภีร์นั้นถูกแย่งไปโดยเอ่อริชาร์ดพาร์เกอร์
ทำไมไฟมันเยอะจังเลยอะพี่
ก็ก็ก็มาไม่น้อยไง
ก็ผมจะมีไฟเลยพี่
เออเอาเลย
พระถังก็มีไฟนะ
เอาเลย
ไฟเลยเหรอ
คนมีไฟ
เขาได้กลับไปที่ชมพูทวีปเอ้ยเดี๋ยวมัน ตัวที่นี่วะ
ชมพูทวีปแต่ชมพูทวีปก็อินเดีย
เขาเออก็ใช่ไงเขาก็ได้กลับไปเออสแกนดิเนเวียนะไปตามหาริชาร์ดพาร์เกอร์ แล้วก็ได้รู้ว่าริชาร์ดพาร์เกอร์นั้นได้มาที่ประเทศไทย เพื่อมากินเออ เพื่อมากินอาหาร เพื่อมากินอาหารที่มีชื่อเสียงอย่างซาซิมิ
ซาซิมิ
ไม่เขาเขาไม่ได้มาเที่ยว อาร์ ซี เอ เหรอ
อาร์ ซี เอ ว่ะ
อ้าวไม่ใช่สีลมซอยสี่เหรอ
จะดาซอย
ไปไปไปซอยคาวบอยไหมไปไปเดี๋ยวกูพาเที่ยวเอง
อ้าวพี่พูดอย่างนี้แล้ว
ผู้เชี่ยวชาญมาเองว่ะคุณ
ซอยคาวบอยแม่งบาเกย์ป่ะวะ
ก็ถึงได้บอกว่าผู้เชี่ยวชาญมาเองไง
โอ้ยควยอบีมควยอควยอ
ไปไปซาติก้าพี่ไปซาติก้าไป
ไม่เอาดิเด็กดูเยอะนะเว้ยเด็กไม่เอา
ซานตาโมนิก้าไอ้ค่ายทำกระวอนะ
วัด
อ้าวไม่ไม่รู้จักเหรอซานตาโมนิ
มุกอะไรวะ
ไม่
ก้าชื่อค่ายทำเกมของเรากอร์วอเอ้ย
ไม่
อ้าวไม่ใช่
อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่มุกไม่ใช่มุกไม่ใช่มุกอันนี้เรื่องจริง
เอ้ยเพิ่งรู้
อ้าวไม่ใช่ไอซานตามอนิก้าที่เป็นร้านขายสเต็กเหรอ
ก็ไปดูพวก trailer กอร์วอเนี่ยมันจะมีชื่อโลโก้อยู่ซานตาโมนิก้า
ซันตามอท่า
ซานตามาเรีย
แต่ค่ายเกม โฟร์ ดี Box แล้วก็เป็นค่ายที่ไม่ยอมเปิดรับบริษัททีนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
เหี้ยน่าเกลียดสัตว์อะ
อืม นั่นสิ
มอตาแกรเนต
เล่นเองเจ็บเองยังไง
โอ
อ้าวรู้ตัวกันดี
ไม่
้
กูชินแล้ว
โอ้
พี่วี่ครับพี่วี่ครับ
ครับ
โอดีบ็อกครับ
ไปต่อไม่ถูกเลยต่อไม่ถูก
<laughs> รอเล่นอยู่เนี่ย
พี่ครับพี่ครับ
แล้วแล้วพี่ลูวี่ก็ได้คัมภีร์กระสุนจากริชาร์ดพาร์เกอร์ไป
อืมฮึ
พี่วี่ครับพี่วี่ครับ
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ไวลิสครับ
จบเฮ้อ ไวลิสว่ะ
ไวลิสครับ
ผมเคลียร์ม็อบไปเยอะนะ
ครับ
เวลผมจะเวลยี่สิบสี่แล้ว ตาเอ๋
ไอ้ลานตา
พี่ไปไหนอะ
นะผมอยู่
ไปไหนได้โตแล้วโอ้ยซอมบี้หน้าบ้านหนึ่งตัวฮัลโหลครับ
บ้านผม ผมอยู่บ้านผมบ้านผมอยู่ในถ้
เลือกผมเลือกผมควิกรถเอ้ยไม่โฆษณาไม่โฆษณา
ำไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแย่งแย่งลาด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 
เฮ้ย
นะ
เลือกผมใช้
เหมือนได้แก้ปัญหาได้
พี่นาคือรถสเกล
ผม
แล้วหรือเปล่าวะ
ลาด
เฮ้ยต้องลองต้องลอง
อะไรเหรอ
เฮ้ยถ้ามันแก้ปัญหาค้างได้เอ้ยเฮียเปิดมาก็ซอมบี้เลย
เออ
ซอมบี้แม่งแย่ว่ะเฮียแม่งดักจุดเกิดไอ้เฮีย
ซอมบี้แม่งแย่ซอมบี้แพ้ปสี่
ฮะ
ฮะ
โอ้เนี่ยมุกเก่าแล้วแต่รักเรามันแก้วนะ
เหรอ
อันนี้ก็เรื่อยๆเว้ย
มึงก็ยังขยันจะเล่น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เขาให้จะพาจงเจริญ
อุ้ยลาก่อย
I say
ตอนตอนหน้าต่อตา
Goodbye
เก็บของกันหน่อยบอมแมนเก็บของกันหน่อย
goodbye
ตอนหน้าต่อตาเลยอ่ะ
พี่พี
เฮ้ย่
เอาผมกลับ
พี่
รู้แล้ว
ไปหน่อย
รู้แล้ว
พี่วี่
ผมอยู่บน
รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกลับให้อยู่เนี่ย
พี่วี่พี่วี่เออ ที พี พี่หน้ามาหาผมก็ได้
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเรากลับมาละ
ผมอยู่บนโพเดียมช่วยผมด้วย
ไหนโพเดียม อ๋อนี่ใช่ไหมโพเดียม นี่คือสัก
เอ้ยพี่หน้าผมยังไม่เก็บให้นะเพราะไออีวีที่ผมเต็มเดี๋ยวมันไปปนกัน
ได้ได้เอาพี่พี่ลากผมไปตรงบอมแมนก็ได้
ที พี ไม่มาหาผมนี่แหละ
แต่โอไลท์คืออะไร
ไม่บอมแมนมันใกล้กว่าของผม
หินปูนปะจำไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นไงแน่วอแมนอย่างนั้นน่ะ
ผมวิ่งไปเอาของกัน
ใช่ป่าวะเดโอไลท์หินปูนป่าวะ
แม่งตัวระเบิดเลยเมื่อกี้ แต่บอมแมน
ตัวแตก
ยิงซอมบี้อยู่แบบไอ้เหี้ยตัวแตก
ดีนะที่เป็นแค่ตัวไม่ใช่อย่างอื่น
เออ
อ่ะลาดอะคนเราอะ
อะแล้วอย่างอื่น
ยิงไปสองลูกกันนะ
แล้วอย่าง แล้วอย่างอื่นนี่มันหมายถึงอะไรอ่ะ
พี่วี่ข้างหลังพี่วี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เห็นแล้ว
พี่ลีฟทำอะไรเนี่ย
อะไรนะอะไรอะไรอะไรหลำหลำ
พี่ลีฟต้องการอะไรจากสังคังไอ้สังคมอ่ะ
นะ
สังคม
พี่กำลังต่อหอคอยขึ้นไปดูดวงอาทิตย์เพราะว่าเดี๋ยวริชาร์ดพาร์เกอร์เขาต้องดู
คอยอะไร
การเกิดสุริยุปราคา
ไอ้ยอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยให้กูเก็บของก่อน
นั้น
สองรอบ
ว้าว
โอ้โซ
แต่
ให้กูเก็บ
คิว
แล้วก็เป็น keeper ที่ทำแต้มไปสองประตูต่อศูนย์
ของก่อน
Double kill
ไอ้พี่ช่วยด้วยไอ้เหี้ย skeleton ก่อทองแม่งไล่ล่าอยู่ skeleton ก่อทอง
ขออีกทีพี่พี่ผมเสียใจ
มานี่
ผมอยากเล่นมุกนึงอ่ะแต่แบบกลัวโดนแฟนๆของมุกนั้นเขาด่า
อะไรอ่ะ
แต่จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ
อะไรอ่ะ
พวกพี่แม่งแมนยูอ่ะ
<laughs> จะไป ดีนะไม่ได้เชียร์แมนยู
แรงแรงแรง
ดีไม่ได้เชียร์แมนยูเว้ย
ทำไมหรอผมไม่เชียร์ฟุตบอลอยู่แล้วอ่ะผม
ผมก็ไม่ได้
ไม่ไม่เราก็ไม่ดูบอลไงแต่เรารู้ข่าวว่าเขาเล่นแพ้ไงแล้วเพื่อนก็มาล้อกันว่ามึงแม่งแมนยูอ่ะทำไมวะกาก
ไม่แคร์
โอ้โหไอ้เหี้ยคลิป
เจ็บโคตรอ่ะ
ไม่
ไอ้เหี้ย
สักพักสักพักคลิปนี้พอคลิปนี้อัพปุ๊บอืม
เฮ้ย จริงๆจริงๆนะผมพูดตรงๆเลยแมนยูเนี่ย คือผมไม่รู้นะผมพูดแบบใจหมาผมว่าเซอร์อเล็กนี่แกน่าจะรู้แล้วว่ามันอาจจะถึงจุด drop ของแมนยูอ่ะแกเลยชิ่งออก
อือฮึ
รู้ว่าเราไม่ได้ดูบอลเราเห็นเขาเล่นมุกเล่นตามแล้วเราเราเปล่าเราเปล่าด่าแมนยูนะแต่คือเราเห็นคนอื่นเขาเล่นมา
โอ้ย
เหมือนกัน
แมนยูต้องเจอไคจู
ดื้อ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 ถุย
อ่ะ
ทื่อ
ใครใครจูต้องต้องเจอฮูจูเว้ย
เฮ้ยมันค้างอีกแล้ว
ไคจูต้องเจอทกกระจู
อ่า นี่ก็เล่นเองเลยเว้ยเฮ้ย
ชาลิฟชาลิฟแล้วนี่มันคือเหี้ยอะไร
ไปแล้ว
เออ
ที่มึงกำลังสร้างเนี่ย
นะขอดูดาวพี่
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผม
หาวดูดอเหรอพี่
สาวดูหน่อย
กูอุตส่าห์จะ
น้ำ ตก
ไอ้เหี้ย
ไม่เล่นแล้วนะ คิดว่าไอ้อันนั้น
น้ำตก
เก็บทุกมุกเลยเว้ยเฮ้ย
จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะเล่นเลยนะ
น้ำตกน้ำตกความหมายมันเปลี่ยนเยอะเลยนะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนฆ่าตัวตายเลย
พี่
มันนึกถึงภาพแมลงเกาะนั้นอยู่อะเอ๊ะเป็นยังไงนะดูหน่อยสิ
พี่
ทำไมถึง
จัดได้ว่าเหี้ย
อัญเชิญผมหน่อย summon ผมหน่อย
ดูแลดูแลแป๊บนึงแป๊บนึง
จัดได้ว่าเหี้ยฮะ
แล้วทำไมไม่เอาใยแมงมุมมาคราฟเป็นไอ้นี่แล้วก็คราฟเตียงกันครับ
เออว่ะ
เออ
นั่นสิ
เออว่ะ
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 ทำไมเราคิดกันไม่ได้วะ
เออว่ะ
เออทำไมแค่นี้โอ้โห
มันพอเหรอ
เออ
มันพอป่ะมันไม่น่าจะพอนะ
มันต้องใช้กี่อันนะ
ใช้เยอะอยู่นะ
สี่อันต่อหนึ่งขน
มันใช้สี่อัน
สี่อันต่อหนึ่งผล
ใหญ่สิบสองอันเลยอะ
ต่อ ก็คือใช้สิบสองอัน
มันต้องใช้ขนแกะสี่อันนี้
สิบสองอันต่อเตียง
มีอยู่สองอัน
เฮ้ยชิบหายอุ้ยเกือบเฮีย creeper แม่ง
เอ้ยแล้วกูจะลงไงวะ
โอ้ย โอ้ยวิชนี่อีดอก
เฮ้ยผม
ทำไมวิทย์มันเกิดบ่อยจังพี่
เอ้ยของฟรีเอามานี่ธนูดีมาให้กูสับที
บ่อยบ่อยมากมันเป็นไบมันเป็นไบโอมภูเขาอะอย่างนี้แหละ
อืมไม่มีวิลเลเจอร์นะแต่
ภูเขาไม่ใช่ภูเรา
อืมใช่
เสือกเจอวิชไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ยได้ของ
ภูเขาเป็นภูเขาเป็นของเขาแต่รักเรามันแก้ว
พี่วิฆ่าฆ่าวิฆ่าฆ่าวิฆ่าวิกันฆ่าวิกัน
เป็นไรกับมันแก้ว เป็นไรกับมันแก้วพี่
ไหน
เฮ้ยเปล่าชอบมุมมองความคิดเขาเวลาเขาเขาโพสอะไรมีสาระเฉย
มุมมองความคิดหรือมุมมองตรงไหนอ่ะถามกันแค่นี้แหละ
อ๋อ
ตายละได้ผงอะไรสักอย่างมาด้วยวะ
แมว
มัน
เคน
มันคือน้ำตาลใช่เหรอพี่
ปะ
อือฮึโอ้ยโทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยวิทวิทแม่งวิทแม่ง
โอ้ย
smoke weed every day นี่หว่า
Smoke weed every day ตืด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 
เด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  ตามมาโยนกระดูกมาเดี๋ยวทำอาหารให้โยนมาโยนมา
ฮะทำอาหาร
ตืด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 
โยนมาโยนมามีกระดูกป่ะ
ดีเขาไม่บอก
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หน้าก็บอกเลยพี่วี่ไปข้ามมา
นั่นมันไม่ใช่กระดูกนั่นมันโคเคน
โคเคนอะไรพี่
โอเค
โอ้ยชิต
โอเคเลยอ่ะ
ไอ้ใครมีถังน้ำเอามายืมหน่อยดิ
ไม่มีครับยังไม่หาเหล็กไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่มีฮะ
ไม่มี อืม
ถ้าที่เจอเหมืองไหมข้างล่างอ่ะ
ฮะโอ้เพียบเลยพี่ ไม่ใช่เหมืองนะหินเนี่ยเพียบเลย
เดี๋ยวใครต่ออะไรสูงขึ้นไปอย่างนั้นวะ
อีนว่ะ
นะผมเองไม่มันคือของของดูดาวเอาไว้ดูมด
ไม่ดูมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็หาว่าพอ
มดมดอะไรมดอะไร
ฮะ
ข้างหลังข้างหลัง
มดอะไรดูมดอะไร
มดอะไรก็ได้ของมึง
มดมดเอ็กมั้งโอ้ย
เอง
พี่พี่กระดูกไปกระดูกไป
อุ้ย อุ้ยอ่ะมาโยนมา
ไอ้มดอีกมดนึงอะ
ขอบคุณครับ
มดอะไรวะ
มดอะไรวะ
บอก
มดวาย
ให้ให้ทาย
ให้ถ่ายอีกละ
มีมดเอ็กก็ต้องมีมดวาย
ไอ้เหี้ยกูเล่นเกมปริศนาอยู่ไงวะเนี่ย
อะไรเอ่ย
ปริศนา
อะไรเอ่ยมีขามีแขนมีหมู มีหูมีตา
หางยาว
มีปากยาวๆ
ตอบคือพี่ลีฟ
ถูกต้องทุย
โอ้ถุย ตลกนะเรา
พี่ขอของกินหน่อยดิ ผมจะเอาจะเอาไปโยนเล่น
นี่ไง ไอ้เหี้ย ตบมาเลย ตบแล้วปลูกคืนด้วย
ผมจะปลูกไงมันดอกมาแค่อันเดียวอ่ะ
ตบ ตบกันเลยตบกันเลยตบเลยตบกันเลยตบกัน
กำ
เฮ้ยแครอท
เลยจริง
อีกอันมันเข้าตัวพี่อ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เอาดีเข้าตัวว่ะ
เอานี่นี่
ใครเป็นคน
รีบรีบอยู่ไหนรีบอยู่ไหน
ฮะผมผมอยู่ตรงที่มีที่มีหินมีต้นไม้มีทอส
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ข้างหน้าพี่อ่ะ
ไม่ต้องมา
<laughs>
โยนมาเล่าเนี่ยเก็บไว้
ใครไม่เป็นคน ใครไม่เป็นคนนิยามหรือจำกัดของกระต่ายต้องกินแครอท
เออ
พี่พี่นาคเรียกอะ
โอ้ย <laughs> เจ็บอ่ะ
ผมเห็นเพื่อนผมคนเมื่อก่อนมันเลี้ยงกระต่ายอ่ะมันก็ไม่เห็นเอาแครอทให้มันกินเลยมันก็กินแต่ผักบุ้ง
อือฮึ
ไม่
แล้วใครจะเป็นคนนิยามมาว่ากระต่ายต้องกินแครอท
ไม่มันอาจจะเป็นไอ้การ์ตูนไอ้เรื่องบาบานี่ไงใช่ป่ะ
เออบาบานี่มันชอบกินแครอทใช่ใช่
ดูแครอทเออมันก็เป็นมันก็แบบเอาเป็นทุกคนคิดว่าเออกระต่ายต้องกินแครอท
เออ
แม่ง
เหมือนอ่าเหมือนเหมือนหนูอะ หนูกินชีสอะถามว่าของจริงมันกินปะ
ทอมแอนเจอรี่ชัดๆเลย
ใช่ ถามว่าตามหลัง
ทำไงถึงจะสร้างบล็อกขนแกะได้อะ
หนูแม่งแดกทุก
เออ
รวมรวมใยสี่อันเข้าด้วยกันครับ
อย่างเว้ย
โอเคได้ละ
คนไม่มีเยื่อใยอะ
ผมจะทำเตียงให้ฮะ
โอ้
โอเคขอบคุณมาก
<sighs>
เออ
ไอ้มุกอะไรแม่งไม่
เฮ้ยน้ำตกไม่เงียบไปเลยอ่ะ
ไอ้ดีแล้วจะไปทักกันพี่
นะ
ไปไหนวะ
ดุจดั่งราตรีที่เงียบงัน
น้ำตก น้ำตกได้เดินทางไปยังสแกนดิเนเวียเพื่อไปหาริชาร์ดพาร์เกอร์นะ
ข้านั้นเดียวดายดุจ ราตรีที่เงียบงัน
ริชาร์ดพาร์เกอร์เขามีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเสือ เขาชอบตกปลานะแล้วก็จะมีครีบด้วย
เดี๋ยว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 
พี่ผมเอาเตียงไว้ไหนดีอะวางเตียงไว้ตรงนี้นะ
ว่าตรงไหนครับ
แนะนำให้วางไว้ใน Nether
บึ้มกันพอดีเลย
ไอ้เหี้ย
What the fuck บู
ตั้ม เลยอะตั้มเลย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่หน้าผมนอนไม่ได้
ทำไมอะ
แม่งฝันร้ายเลยอะตั้ม
เออเออ นี่เสร็จแล้ว
อ่ะตั้มนี่ชื่อพ่อใครก่อนฮะ
เออ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้
นี่คือพื้นบ้านใช่ไหมชนิด
โอ้ย
ถ้าถ้าถ้าจะพูดพ่อมึงจะหยาบไปไหม
อิโมจิ
ผมว่าผมนอน
ทำไมทำไมพี่ไม่วางเตียงคู่อ่ะ
ไอ้มึงชอบพูดอะไรที่มันหยาบคายออกการรายการวะ
เอองั้นไปทำดิ
เออแย่ว่ะ
แย่ว่ะ
แย่ว่ะ
แย่นะแย่นะ
เออฟอร์แมนแย่
แย่
อืม
โอ้ย
ใครวะ
ต้องกราบ
เฮ้ยไม่ได้พี่โอ้โห
ต้องกราบขออภัย
ตู้ มันจะนอนกั้นกันไม่ได้ต้องมีผ้าม่านเลย
พี่น้องชาวไทยทุกท่าน
อะไรพม่าอะไรวะ เฮ้ย
มันโหลดป่ะพี่
ต้องการอะไรชลิป
ไม่นี่คือผ้าม่านไงไว้กั้นเวลาแต่งตัว
อ๋ออ๋อโอเค
ตาไม่เห็นใช่ไหมโอเคดีดี
เฮ้ยเออเออเออ
กูไปได้เดี๋ยวพี่น้องใส่กู
ผมจะออกไปตามล่าขุมทรัพย์สุดขอบ
เออทำเต็มที่เลย
เฮ้ย
ฟ้า
ทุกคนครับผมมีข่าวดี
อะไรฮะพี่
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ผมผม ผมอัดไว้ แล้วผมไม่ได้เปิดไมค์ตอนอัด
เย้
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 Happy birthday
พี่วีจงเจร
Day to you
ิ ญ วู้ฮู
Happy
Happy
้
ดังนั้นกูไม่อัดแล้ว
birthday to you Happy birthday
อ่ะพี่วีพี่พี่ผมให้ของขวัญไปมาปลอบใจนะอ่านี่ไป
อะไรแหวะ
ไม่เดี๋ยวพี่ก็ไปดูคลิปพี่นาเอาแล้วกัน
เงียบไปเลย
เออ นั่นดิ
พี่วีเงียบไปเลยว่ะ
เรามาปลอบใจนะพี่นะไม่ต้องร้องไห้นะ
ขอบคุณครับเอามาทำไม
พี่ พี่พี่วี่ก็แชร์ที่พี่ Nak ดิ
เออเดี๋ยวดูหน้าก่อนแล้วกัน
เออแบบเอา
ให้เธอแชร์ความช้ำในหัว
เอาเอาให้เอา
แต่แบบ
ใจมาให้
ให้ได้
เสียดายช็อตเด็ดอะแบบช็อตเด็ดแบบน้ำตกตายแล้วแม่งพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแม่งช็อตเด็ด
ฉัน
เออ
มาก
ไม่ไม่ก็ก็นั่นไงอะไรวะ
To the moon
ไอ
ไม่ก็เอาเสียงมาจากคลิปพี่ Nak ไง
เออเสียง
มึงจะซึ้งยังไงวะ
เฮ้ยต้องต้องมีแบบเปิดเปิดไอ้ My Heart Will Go On บอกว่า
Every night
ไม่ต้อง
I see you
อย่าย้ำดิเฮียกูเจ็บเจ็บกับตอนนั้นอยู่
โย
นี่คืออะไรลงนาเหรอ
เออบ้านเขา
โอ้โหนึกว่าลงนา
Every night in my dreams
And they know when they
Every night in I dream
มึงจะละแขกร้องเพลงกันที่
I
โอ้ยที่บ้านเป็นเดอะส
go
see you
ตาร์ไงฮะ
I feel จะไปเป็นดาวโดดเด่น
บอแมนเรารู้ว่านายจะใช้นี่เอาไป
โดดเด่นบนฟ้า
ทุย
ฮะ
ฟ้า
เนี่ย
อ่าอ่าขอบคุณครับ
จนถึงแสงสุดท้
เอานี่ไปด้วยเผื่อไว้
ชาลีต้องตกลงที่มึง
าย
โอ้
สร้างนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ่ะไอเนี่ยเหรอเขาบอกเป็นหอคอยดูดาวพี่เข้าใจอะไรยากเนี่ยฮะมันเป็นหอคอยโง่ๆที่ไม่มีให้ดูดาวไงพี่ไม่ต้องไปคิดมากถึงว่าเฮ้ยมันต้องมีประโยชน์อะไรมันเป็นแค่หอคอยโง่ๆพี่พี่อย่าไปคิดเยอะดิ
ทำไมต้องเน้นคำว่าโง่ๆด้วยวะ
เรือที่ผมจอดไว้หายไปไหนวะ
งั้นมึงสร้างมันอ้าร่วงเจ็บจังร้องไห้
เจอแล้วปวดหัวนะ เจอแล้วมันปวดหัวนะพี่ พี่รู้สึกรู้สึกเข้าตัวเองว่ะ
ตึกปวดหัว
กู
แค่เอาประตูแปะในบ้านเนี่ยให้กูเองอยู่
ก็มึงไง
โอ้ย
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
โอ้ยเฮี้ยเฮี้ยกระตุกไอ้สัส ไอ้เหี้ยกระตุกตอนกระโดดพอดีไม่แบบหลอนมากอะ
ไปเป็นดาวโดเรบนฟากฟ้า
อ่ะโดด้วยว่ะ
โดเรมี
มี
โด
ฟ้า
ฟา
เรมอน
อังอังอัง
ตดเต้มาได้
ตดทีเดียวโลกนั้นจะพัง
ไอ้ชาลีแม่งสร้างจนถึงเลยเมฆแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กระโบง
โคตรสูงอะ
ฮะไอไอโอเวอร์คาวเปล่าพี่ไอ
Over the
ชื่อ
พี่ไม่
cloud
ชื่อเพลงอะไรสักอย่าง
เคยได้ยินเรื่องเล่าอ่ะตำนานเมฆเจ็ดสีอ่ะ
ช่วงนี้เขา
ต่ำสถานที่ที่พำนักอยู่
<laughs> ไม่เล่นดีกว่ามุกนี้
ซิมซิมแบดแอนด์เซเว่นคราวอ่ะ
คือคือคือกูกูไม่กล้าลงช่วยกูด้วย
โดดเลยพี่
พี่โดดมาเลยพี่ปลอดภัยรับรอง
กูก็ตายเลยเฮ้ย
ชาลี save อยู่พี่ไม่ต้องห่วงชาลีคอย save อยู่
ไอยพี่วีต้อง
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
เป็นบทฟางฟ้า
believe อ่ะ I believe I can fly อ่ะ
ชาลี save the day
I believe I can fly
ไม่ได้ save ด้วยไง
I believe I เป็นควาย
ไม่ได้ไม่เป็นคน
เอาผมตีไก่ตาย
I believe I can touch the sky
I believe พี่มึงทัดเดอะสกาย
เออโดนลงน้ำมึกอุ้ยรอดไว้เฮีย
โอ้พี่โอ้พี่บีรอดว่ะนึกว่าตายแหม
ปวดอะไรวะแม่งเสียดายวะ
ช็อตเมื่อกี้ถ่ายทันด้วยนะเนี่ยถ้าตายในจะตลกน่าดู
พี่พี่รอดแล้วพูดต่อคงแม่งเสียดายวะ
เออ
ไอยพี่ไอ้ dungeon ใต้มหาสมุทรนี่มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะ
หน้าตายังไงเหรอ
เออ
มี dungeon ใต้สมุทรด้วยเหรอ
เหมือนความรักไง
มีมีครับ
มีมี
มีหูมีต
Ocean Monument
เนี่ยเป็นเป็นสมุทรอยู่ข้างบน
าหางยาว
dungeon แล้วก็เป็น dungeon อยู่
มึงเอาไปเล่นที่
ไอสัตว์เอาน้ำตก
ข้างล่าง
บ้านมึงเลยนะ
ไปเก็บดิ
เขายังเล่นมุกนี้อย่างไม่ลดละเลิกนะ
ทำไมต้อง ทำไมมีแต่คนว่าน้ำตกวะ
ผมอยากได้ผมอยากลงเหมืองอะพี่ไม่เห็นมีเหมืองเลย
เออนั่นดิทำไมพวกพี่ว่าน้ำตกจัง
มันไม่มีเหมืองตรงนี้ไม่มี
มีแต่เหมืองทอง
อืมเนี่ยนะขุดกันเองเลยมึงอะ
ฮะ อ้าว
อ้าว
มีเงื่อนงำนะ
มีประเด็นนะมีประเด็นมีประเด็น
มีเงินงำ
อยู่ในเรือไม่หิวอ่ะพี่ผมสงสัย
มีเงี้ยนงำ อยู่ในเรือไม่หิวก็ใช่ เรือขับเคลื่อนตัวเราไม่ได้ขับเคลื่อน
นั้นคือผมถ้าผมนั่งเรือไปจนก็ไม่หิวไปจนกว่าจะโดนใครฆ่าสินะ
งั้นตกไปไหนเนี่ย
เออ เราๆนั้นน่ะ
ผมออกผจญภัยสู่โลกกว้างแล้วผมจะเป็นกัปตันกัปตันอาฟองเทนครัวซองเดลตูกินหมูไม่แบ่งเพื่อน
ชื่อโคตรยาว
เฮียแม่งชื่อชื่อมึง
กินหมูไม่แบ่งเพื่อนดูเหมือนว่าชะตาชีวิตนี้ช่างสั้นยิ่งนักข้าจักผจญภัยไปสู่โลกกว้างอันไกลโพ้นเฮ้ยพอเถอะแม่งเฮียยาวเกินเลยนะ
ไอไอชื่อนี้พี่บีไม่คุ้นใช่ไหม
ใครมึงพูดนะเว้ย อะอะไรนะ
ไอจริงๆไอชื่อนี้เล่นเล่นมานานแล้วนะ ใน แอล แอล อ่ะ
ชื่อไหน
อาฟองเทนครัวซองเดลตู
น้ำตก อังเดอลาตู
ไอเนี่ยนะมันคืออะไรอ่ะ
กินหมูไม่แบ่งเพื่อน
พี่เราดูคลิปพี่นาเนี่ยไอคลิปลีกฮอคำหวานน่ะ
ดีกว่าข้าวหวาน
อูบา
แม่งหาจริงๆพี่น่าเล่นลีกอะมันจะฮากว่านี้มากเลย
อ้าว
พี่พี่มาเล่นลีกกันไหม
อ้าว
มา เราเล่นไม่เป็น
เฮ้ยพี่เล่นดี
เฮ้ยเล่นขำๆไม่ไม่ใช่เล่นจริงจัง gaming นั่นดิ
เออ
อ่ะซีไม่ไม่เอา serious gamer ดิไม่เอา
เจอเกมมิ่งว่ะ
serious gamer ดิ
เออพี่วีเมื่อไหรจะเดซี
They see me rolling
เดเฮติน
เอจี
น่าจะเดซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิตอนนี้ก็แบบกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ว่าจะไปเซิร์ฟ ไอ้นั่น
ไม่
ไอ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
มันเซิร์ฟ เซิร์ฟไอ
เซิร์ฟเดซี
ตึดึง
เอ็นที
ไอเอ็นอ่ะเออนั่นแหละ
ดึงดึงตึดึงดึงดึงตึดึง
ไอ้เหี้ยนั่นมันเซิร์ฟเถื่อน
นั่นแหละเถื่อนแบบเล่นเล่นเถื่อนไปเลยไง
ไอ้เหี้ย
เกินแท้ไงไม่เคยได้ยินนะ
คือคือไอ้ไอ้พี่กูเพิ่งรีกูเพิ่งลง Windows ใหม่เพราะกูลงเกมไอ้นี่แล้วแม่งรีจิตี้มันมั่ว
อ๋อ
ตึ๊ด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 
เอาเราจริงๆกูทำผิดกูไปลงเบต้าเก่าให้มึงเอาไหม
ไอ้สัตว์
อึ้งไปดิ
กูไม่รู้ไงว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้หนึ่งหกสามหรือใช้หนึ่งหกสองกูก็เลยหนึ่งหกสองไปก่อน
คือ กูไปนั่งลง Windows เป็นวันอะ กูตัดปัญหา
คือกูเพิ่งกูเพิ่งมาระลึกชาติได้ว่ามันอัพไอ้นี่ใหม่
เออพี่ พี่ ฮัลโหล
อะไร
ตัวหาใคร
เออ
ผมเจอ dungeon ใต้สมุทรแล้ว
จริงไหมเนี่ย
ฮะ
เออ
มามาเตรียม
เอ๊ะจด
อ้าว
ของไปกัน
พิกัด
เตรียมเตรียมเตรียมของเตรียม warp ไปให้เตรียม warp เตรียม warp
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องมีเกาะ
แป๊บ แป๊บนึงเดี๋ยวผมผมจดพิกัดไว้ก่อนนะ
ไม่ พี่
จดไว้ก่อน
พี่วี่
ไอ จดไว้เลยนะไอ ร้อยร้อยหกสิบหกสองแล้วก็พันสามสิบสี่
ร้อย ร้อยหกสิบหกสองพันสามสิบสี่อ่ะทำไมชาดิสจุดทำไมวะ
ครับ
นะก็ผมจะแกล้งไง
What
แล้วเวลาอ่าไม่ได้ไม่ได้พิมพ์ลงแชทเหรอ
ไม่
โอ้แม่งจบกันกู
เดี๋ยวเราก็
<laughs>
เขาพูดสดฮัลโหล
เออผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่งฮะไอไอทุ่นระเบิดงี่เง่านี่ถ้ามันชนเรือเรือแตกไหมฮะ
แตกครับมันยิงเราก็เรือแตกครับ
อ้าวไอเฮียถอยดิวะไอเฮียแม่งมาแม่งมาใกล้ผมแล้วถอยดิวะ
มันมันโหดเว้ยมันยิงเรามันยิงเราได้ด้วย
ถอยดิวะ
อย่าไปยุ่งกับมันคือแบบของต้องเต็มอ่ะของลงน้ำอ่ะดิฟดีสไปเดอร์เลยอ่ะ
อันนี้คือ dungeon โคตรยากเลยสินะ
ใช่ใช่
ไม่นั้น
ยากมาก
ของตก
มีอะไรมีของดีไหมพี่
หึ
ไม่นั้นมีอะไรให้เก็บมั้ง
เออฟองน้ำครับ
ฟองน้ำทำอะไรได้ฮะ
เอาไว้ดูดน้ำครับ
อาฟองทูเดลตู
เอ้ยใช้ได้แล้วเหรอ
ใช้ได้แล้ว
ฮะ
เจ็ด
แค่ในที่สุดมันก็มีประโยชน์สักที
ไอ
นะฮะแล้วแล้วเราจะได้เป็น
ไอ น้ำตกอาฟองเทน
แล้วเราจะได้เวสปอนมาแล้วเอาไปใส่เตาเพื่อละลายให้กลับเป็นสปอนเหมือนเดิม
ตัวซองเดิม
สปอนบ็อก
ว้าว
เออสปอนบ๊อบ
จะ เกิดการไซเคิลอะไรเยอะแยะนักหนาวะ
เควินไซเคิล
ไม่เข้าใจมากเลย
ไข่ไข่ไซเคิล
เออพี่บอกพิกัดบอกพิกัดบ้านเราหน่อยดิผมจำไม่ได้แล้วคือผมออกมาโคตรไกลเลยอะ
อ่า
โอ้ย
แบบ
เอ้ยใครตกโก้ ลบหนึ่งร้อยสองร้อยห้าสิบ
ลบหนึ่งร้อยไอ้เหี้ยแล้วกูไปกูไปร้อยกว่ากว่า
เฮ้ย
เป็นพันเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
พี่วี่
ไม่ไปพันนะ
มีหมูกับแกะเกิดแล้ว
ตรงไหน
เนี่ยตรงที่ผมโดดอยู่เนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยเย็ดแน่
มาพวกเรา
นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยผมอยู่เนี่ยปลาพวกเรา
ลุย
ป่าพวกเรา
มาพวกเรา
มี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 หญ้าเอ้ยไม่ใช่มีมีมีวีดไหมมีวีดไหม
วีเออไม่มี
โมกวีดเอวิเลย
ไม่มีมีมีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีบนมิวเรามีบนมิวเดี๋ยวปลูกให้ได้
เอากูออกไปหน่อย
ไปพี่ไปล่ามันหน่อย
ก็เปิดเลยพี่มันยากอะไรหรอ
ไอพี่ เราคงไม่ได้ไปดันเจียนใต้ทะเลวันนี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมเจอกระต่ายผมเจอกระต่าย
ไป
ยัง
พี่ผมเจอกระต่าย
เออแล้วเราจะมีโอกาสได้ไปไหมเนี่ย ผม
มีดิ
อ่าไม่ไป
สงสัยเหลือเกิน
สวัสดีกระต่าย
พี่ ก็อยู่บ้าน